สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับบ่าววันแซ่บนัวมาแล้วครับ เอาครับมื้อนี้บ่าววันก็ได้นะแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับช่วงบ่ายๆครับผมสดร้อนๆคือสิมีแฮงนะครับ ได้ก๋วยเตี๋ยวครับผมเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเนื้อเปื่อยนะพี่น้องใส่ลูกชิ้นเนื้อครับผมเป็นเอ็นเนื้อนะครับลูกใหญ่จะโตกันไปเลยครับได้เป็นเส้นหมี่เหลืองนะพี่น้องแกล้มผักสดผักสดนี่มีหลายครับต้นหอมผักชีจีนครับผมผักกาดกรอบโหระพามีลูกโดดทางนี้นะครับแล้วก็มีตัวนี้ครับมากินกับ บ่หนังปลานะพี่น้อง <laughs> เป็นกากหมูติดมันครับผม บ่หลายใหญ่ห้างนะครับพี่น้องก่อนอื่นก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพี่น้องพี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามก็ บ่าววันก็ขอบคุณหลายๆครับผมเข้ามาเป็นกำลังแรงใจบ่าววันหลายๆเด้อครับเด้อบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับมาเด้อครับพี่น้องเอ้ย คืออยากกินก๋วยเตี๋ยวครับมื้อนี้ครับ ลูกชิ้นเอ็นแก้วยังไม่แม่นลูกชิ้นเอ็นเนื้อ หอม ติดมันครับพี่น้องเอ้ย เนื้อเปื่อย ใส่เพี้ย มีแห้งดีขนาดครับ บ่เว้าหลายยายห่างครับผม ใส่เลยครับ ฮ้อนๆ ยังแซ่บครับ กรอบดีขนาดครับ แซ่บมากพี่น้อง สะใจขนาดครับ ฟินมาก จิ้นงัวพี่น้อง จิ้นงัวไปเปื่อย เด็ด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  ยำถือตะไคร้ครับ ใส่ตะไคร้พร้อม เวลาตุ๋นเนื้อครับ คักขนาด นอนตุ๋นไปมื้อวานนี่ครับ สมัครเล่น คืออยากกินก๋วยเตี๋ยวครับ สะใจขนาด เข้าท่าครับพี่น้องเอ้ย มันจะคืออยากกินแซ่บเลยครับ บ่จ่งไว้ครับ คืออยากจัดเลยนะครับเด้อ แซ่บทุกอย่าง ดูจังมั่ง ป๊าด คักขนาดครับผม เอา คักแน่ครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องผู้เข้ามารับชม ผู้เข้ามาติดตามนะครับ บ่าววันขอขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นำเด้อครับพี่น้องเด้อ เอา มื้อนี้บ่าววันสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ